อูไม่ว่าง
กังวลใจไหมฮะสำหรับ
ยี่สิบสี่ก็อีกอาทิตย์นึง
นัก ชกสี่คนนี้
อืม
ตกรอบไปอย่าง ไม่คาดคิด
มาดูทำท่า หากว่าต้อมกำลังสบายให้ตบมือพันปาบปาบหากว่าต้อมกำลังสบายให้ตบอีกทีปาบปาบ ไหนต่อซิเนี่ยเล่นต่อซิเนี่ยเนี่ยต่อเป็นไหมตอมต่อเป็นไหมตอมต่อเป็นไหมเนี่ยต่อเป็นไหม ต่อสิ อ๋อต่อบนนิ้วตัวเองก็ได้ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะหล่นจะหล่นจะหล่น เฮ้ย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  อุ้ยถ้าตอมทำหล่นไปแล้วทำไมตอมทำของแม่หล่นไปแล้วลูก
นี่คือคำสัญญาของลูกผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะบอกว่าจะทำสุดความสามารถสู้ตายบนเวทีนะฮะ
ตอมจุ๊บจุ๊บก่อน
หนึ่ง ต้องติดตามครับการวิจารณ์สำนักข่าวไทยอสมทรายงานจากนครนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาวครับ
สวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ ตอมง่วงนอนแล้ว ตอมง่วงนอนแล้ว